คุณเคยสงสัยไหมว่าเทวีแห่งความมั่งคั่งที่ผู้คนนับล้านบูชา ถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร จุดเริ่มต้นของพระแม่ลักษมีไม่ใช่ตำนานธรรมดา แต่เป็นมหากาพย์แห่งจักรวาล เรื่องราวเริ่มต้นจากคำสาปที่ทำให้เหล่าเทวดาสูญสิ้นฤทธาและรัศมี หนทางรอดเดียวคือการกวนเกษียรสมุทรเพื่อให้ได้น้ำอมฤตแห่งความเป็นอมตะ มหากรรมครั้งยิ่งใหญ่จึงเริ่มขึ้น โดยมีเขาพระสุเมรุเป็นไม้กวน และพญานาควาสุกรีเป็นเชือก เหล่าเทวดาและอสูรร่วมแรงกันปั่นป่วนมหาสมุทรน้ำนม และในขณะที่มหาสมุทรกำลังปั่นป่วนอย่างหนัก สิ่งล้ำค่ามากมายก็ผุดขึ้นมา แต่ที่งดงามที่สุดคือการปรากฏพระองค์ของสตรีผู้เลอโฉม ประทับบนดอกบัวบานสะพรั่ง พระนามว่าลักษมี เทวีผู้เป็นตัวแทนแห่งโชคลาภ ความงาม และความอุดมสมบูรณ์ พระองค์ได้เลือกพระวิษณุเป็นพระสวามี และกลายเป็นพลังแห่งการค้ำจุนโลกนับแต่นั้น แล้วมามูให้รู้ในคลิปหน้า กดติดตาม Mutellu เลยนะคะ